ข่าวใหญ่ จีนกำลังจะผ่อนคลายกฎระเบียบการส่งออกแร่หายาก ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับหลายๆฝ่าย แต่ยังไม่เป็นไปตามที่สหรัฐคาดหวังไว้ทั้งหมด เรื่องนี้มีความสำคัญอย่างไร และทำไมถึงเป็นประเด็นร้อนแรงในแวดวงการค้าระหว่างประเทศ มาติดตามกันค่ะ กระทรวงพาณิชย์ของจีนได้ส่งสัญญาณไปยังผู้ส่งออกแร่หายากบางรายว่ากำลังจะเปิดให้ยื่นขอใบอนุญาตส่งออกรูปแบบใหม่ที่ง่ายขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ โดยมีการชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารที่ต้องใช้ในการขออนุญาตระหว่างการประชุมกับภาคอุตสาหกรรม ข้อมูลนี้มาจากแหล่งข่าววงในที่ใกล้ชิดกับสถานการณ์นี้โดยตรง ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะจีนเป็นผู้ผลิตแร่หายากและแม่เหล็กจากแร่หายากรายใหญ่ที่สุดของโลกคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า เก้าสิบ ของการผลิตทั่วโลกแร่หายากเหล่านี้เป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตสินค้าหลากหลายตั้งแต่รถยนต์ไปจนถึงอาวุธยุทโธปกรณ์นั่นหมายความว่าจีนมีอำนาจต่อรองทางการค้าที่สำคัญอย่างยิ่งกับประเทศอื่นๆโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา หลังจากมีการเจรจาระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจีนได้ประกาศว่าจะระงับการบังคับใช้ข้อจำกัดการส่งออกที่ประกาศเมื่อเดือนตุลาคมเป็นเวลาหนึ่งปีแต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ กระทรวงพาณิชย์ของจีนยังไม่ได้ให้ความเห็นใดๆเกี่ยวกับข้อจำกัดรอบใหม่ที่เริ่มใช้ตั้งแต่เดือนเมษายนซึ่งสร้างความปั่นป่วนให้กับห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก ทำเนียบขาวออกมาให้ข้อมูลว่าจีนตกลงที่จะออกใบอนุญาตทั่วไป General Licenses สำหรับการส่งออกซึ่งมองว่าเป็นการยุติมาตรการควบคุมการส่งออกแร่หายากโดยพฤตินัยแต่ข้อมูลวงในเผยว่าเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการจัดทำระบบใบอนุญาตดังกล่าวซึ่งอาจต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนกว่าจะแล้วเสร็จ ผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมบางรายมองว่าใบอนุญาตใหม่นี้ไม่ได้หมายความว่าข้อจำกัดการส่งออกแร่หายากที่ประกาศในเดือนเมษายนจะถูกยกเลิกโดยสิ้นเชิงและกระทรวงพาณิชย์ของจีนก็ยังไม่ได้ออกมาตอบคำถามจากสำนักข่าวรอยเตอร์เกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วย ใบอนุญาตใหม่นี้มีอายุหนึ่งปีและอาจช่วยให้ปริมาณการส่งออกเพิ่มขึ้นได้จริง แหล่งข่าวระบุว่าใบอนุญาตใหม่จะมีอายุการใช้งานหนึ่งปีและอาจอนุญาตให้มีปริมาณการส่งออกเพิ่มขึ้นได้จริงบริษัทผู้ส่งออกกำลังเตรียมเอกสารต่างๆซึ่งต้องอาศัยข้อมูลเพิ่มเติมจากลูกค้าต่างประเทศ คาดว่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นภายในสิ้นปีนี้ แต่มีข้อสังเกตผู้ประกอบการบางรายยังไม่ได้รับแจ้งเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้และคาดว่าใบอนุญาตทั่วไปอาจเข้าถึงได้ยากสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันประเทศหรือภาคส่วนที่มีความอ่อนไหวทางความมั่นคง มาตรการควบคุมการส่งออกแร่หายากของจีนเริ่มใช้ในเดือนเมษายนและขยายเพิ่มเติมในเดือนตุลาคมกำหนดให้ผู้ส่งออกต้องยื่นขอใบอนุญาตสำหรับการส่งออกแต่ละครั้งซึ่งเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและใช้เวลานานส่งผลให้เกิดการขาดแคลนวัตถุดิบในเดือนพฤษภาคมจนทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์บางส่วนต้องหยุดการผลิตชั่วคราว จากข้อมูลของสหภาพยุโรปมีคำขออนุญาตส่งออกมากกว่า สองพัน รายการนับตั้งแต่เดือนเมษายนแต่ได้รับอนุมัติเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น คำถามชวนคิดคุณคิดว่าการผ่อนคลายกฎระเบียบการส่งออกแร่หายากของจีนครั้งนี้จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโลกอย่างไร และคุณคิดว่าสหรัฐจะพอใจกับการเปลี่ยนแปลงนี้หรือไม่ มาแสดงความคิดเห็นกันค่ะ